สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแอตแลนติสเอ่ออารยธรรมในตำนานที่เขาว่ากันว่าหายสาบสูญไป ซึ่งแหล่งข้อมูลหลักๆ ที่เรามีเนี่ยก็มาจากเพลโต นักปราชญ์กรีกโบราณ แค่นั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็เลยเป็นคำถามมาตลอดว่าเพลโตเขาเล่าเรื่องจริง หรือแต่งขึ้นมาเป็นนิทานสอนใจกันแน่ วันนี้เราจะมาลองเอ่อเจาะลึกแนวคิดเกี่ยวกับที่ตั้งของแอตแลนติสกันดูค่ะ แต่เป็นแนวคิดที่อาจจะไม่ได้อยู่ใต้ทะเลอย่างที่ส่วนใหญ่คิดกันนะคะ
น่าสนใจครับ คือตามที่เพลโตเล่า แอตแลนติสนี่โอ้โห ยิ่งใหญ่มากเมื่อประมาณหมื่นกว่าปีก่อนนู้นเลย เป็นเกาะใหญ่ ร่ำรวย เทคโนโลยีนี่ล้ำสมัย
ค่ะแล้วก็มีกองทัพที่แข็งแกร่งมากด้วย แต่ความยิ่งใหญ่นี้แหละค่ะ ที่เพลโตบอกว่าทำให้ชาวแอตแลนติสเอ่อทะเยอทะยานอยากจะครองโลกเลยว่างั้นเถอะ สุดท้ายก็เลยไปรบกับกรีกโบราณ
ใช่ครับ และเพลโตก็เขียนว่ากรีกเนี่ยถึงจะดูด้อยกว่า แต่กลับชนะสงครามได้ แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้น หลังจากนั้นไม่นานก็เกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่เลย ทั้งแผ่นดินไหว น้ำท่วมเอ่อรุนแรงมาก
จนเกาะแอตแลนติสทั้งหมดจมหายไปในทะเลภายในวันเดียวคืนเดียวเลยค่ะ
นั่นคือเรื่องตามตำนานที่เราได้ยินกันบ่อย
ทีนี้มาถึงประเด็นที่น่าสนใจ คือปกติพอพูดถึงแอตแลนติสจมทะเล คนก็จะนึกภาพใต้มหาสมุทรแอตแลนติกอะไรแบบนั้นไป แต่ถ้าถ้ามันไม่ได้อยู่ใต้น้ำล่ะคะ มันก็มีแนวคิดที่เอ่อฉีกออกไปเหมือนกัน
ๆ อย่างทฤษฎีที่ว่าแอตแลนติสอาจจะอยู่ในทะเลทรายซาฮารา อันนี้ผมได้ยินมาเหมือนกัน ฟังดูแบบ ฮะ ได้ยังไงจากเกาะจมน้ำไปอยู่กลางทะเลทรายเนี่ยนะ
ค่ะ แนวคิดนี้มาจากวิศวกรคอมพิวเตอร์ชาวเยอรมัน ชื่อไมเคิลฮุบเนอร์ค่ะ เขาหลงใหลเรื่องแอตแลนติสมาก เขาก็เลยลองเอาคำบรรยายของเพลโตมาวิเคราะห์แบบละเอียดเลยนะ คือ list ออกมาเลยว่าเพลโตบรรยายลักษณะทางภูมิศาสตร์ของแอตแลนติสไว้อย่างไรบ้าง ได้มา ห้าสิบเอ็ด ข้อเนี่ยค่ะ
ห้าสิบเอ็ด ข้อเลยเหรอครับ เยอะเหมือนกันนะ แล้วเขาทำยังไงต่อ
เขาก็เอา ห้าสิบเอ็ด ลักษณะที่ว่าเนี่ยไปใส่ในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เขาเขียนขึ้นมาเอง เพื่อเปรียบเทียบกับแผนที่ภูมิศาสตร์จริง
อ๋อ เหมือนหาพิกัดที่ตรงกับคำบรรยายมากที่สุด
ใช่ค่ะ แล้วผลที่ได้มันก็ชี้ไปที่เอ่อภูมิภาคซุสมาซาใกล้ๆเมืองมาราเกสในโมร็อกโกค่ะ ตรงขอบขอบทะเลทรายซาฮาราเลย
โห มันดูขัดแย้งกับภาพลักษณ์เกาะกลางทะเลมากๆเลยนะครับ แล้วเขาอธิบายเรื่องนี้ยังไง
จุดสำคัญมันอยู่ที่การตีความคำว่า Nessos Nessos ที่เพลโตใช้เรียกแอตแลนติสค่ะ คือฮุบเนอร์แย้งว่าคำนี้จริงๆ แล้วอาจจะไม่ได้แปลว่าเกาะอย่างเดียวเสมอไป
อ้าวแล้วแปลว่าอะไรได้อีกเหรอครับ
อาจจะหมายถึงคาบสมุทรหรือเอ่อดินแดนที่ล้อมรอบด้วยภูเขาหรือทะเลก็ได้ค่ะ ซึ่งถ้าตีความแบบนี้พื้นที่ซุสมาซามันก็เข้าข่ายนะ
เพราะมันมีเทือกเขาล้อมอยู่
ใช่ค่ะ มีเทือกเขาล้อมสองด้าน แล้วอีกด้านก็ติดมหาสมุทรแอตแลนติก ฮุบเนอร์เชื่อว่าในอดีตอาจจะเคยมีสึนามิครั้งใหญ่มากๆ พัดเข้ามาถึงบริเวณนี้ได้ด้วยซ้ำ
อืม ก็น่าคิดนะครับ แต่การตีความคำศัพท์โบราณนี้มันก็ยากเหมือนกันนะ เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าความหมายมันเป็นแบบนั้นจริง
น่าสนใจนะคะ ที่จะเอาข้อมูลเชิงบรรยาย มาวิเคราะห์ในเชิงปริมาณแบบนี้
น่าเสียดายที่เขาเสียชีวิตไปก่อนที่งานวิจัยจะเสร็จสมบูรณ์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่งั้นเราอาจจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอีกก็ได้
ครับ แล้วนอกจากทะเลทราย มีทฤษฎีอื่นที่แหวกแนวอีกไหมครับ
มีค่ะ อันนี้ไปไกลกว่าเดิมอีก คือแทนที่จะอยู่ใต้ทราย อาจจะอยู่ใต้น้ำแข็ง
ใต้น้ำแข็ง หมายถึงทวีปแอนตาร์กติกาเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ ทฤษฎีนี้มาจากแนวคิดเรื่องการเคลื่อนที่ของเปลือกโลก หรือ Earth Shifting Crust ของชาลส์แฮปกูดเสนอไว้ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ
อ๋อ ทฤษฎีที่ว่าเปลือกโลกมันเลื่อนตำแหน่งได้แบบฉับพลัน
ประมาณนั้นค่ะ เขาเชื่อว่าในอดีตเปลือกโลกอาจจะเคยเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วมากๆ จนทำให้แผ่นดินที่เคยอยู่ในเขตอบอุ่น อย่างเช่นแอตแลนติสเนี่ยถูกย้ายไปอยู่ในตำแหน่งปัจจุบันของขั้วโลกใต้
แล้วก็ถูกน้ำแข็งหนาๆทับถมไว้
ถูกต้องค่ะ กลายเป็นทวีปแอนตาร์กติกาที่เราเห็นกันทุกวันนี้
ทฤษฎีนี้ก็ฟังดูเหลือเชื่อเหมือนกันนะครับ แต่ผมเหมือนเคยได้ยินว่าไอน์สไตน์ก็เคยให้ความสนใจแนวคิดของแฮปกูดด้วยนี่ครับ
ใช่ค่ะ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ถึงกับเขียนคำนำให้หนังสือของแฮปกูดเล่มหนึ่งเลยนะคะ แต่ว่าเอ่อภายหลังเนี่ยความน่าเชื่อถือของแฮปกูดในวงวิชาการมันก็ลดลงไป
เพราะอะไรเหรอครับ
เพราะช่วงหลังๆ เขาหันไปทำงานร่วมกับคนที่เป็นเอ่อร่างทรงหรือผู้ที่อ้างว่าติดต่อกับวิญญาณได้ ซึ่งมันทำให้งานก่อนหน้าของเขาถูกตั้งคำถามไปด้วยนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แต่ถึงอย่างนั้นแนวคิดเรื่องแอตแลนติสกับแอนตาร์กติกาก็ยังไม่ตายไปใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ มีคนนำกลับมาพิจารณาอีกอย่าง แรนแฟลมแอตเขาเปรียบเทียบแผนที่โบราณหลาย ๆ ฉบับเลยนะ กับลักษณะทางภูมิศาสตร์ของทวีปแอนตาร์กติกาในช่วงที่เชื่อกันว่ายังไม่มีน้ำแข็งปกคลุม
แล้วผลเป็นยังไงครับ
เขาบอกว่า รูปร่างของแผ่นดินในแผนที่โบราณกับแอนตาร์กติกาตอนไม่มีน้ำแข็งเนี่ย มันคล้ายกันอย่างน่าประหลาดใจเลยค่ะ เขาเลยเชื่อว่านี่อาจจะเป็นหลักฐานสนับสนุนว่าแอตแลนติสก็คือแอนตาร์กติกานี่เอง
โหการอ้างแผนที่โบราณที่วาดแอนตาร์กติกาแบบไม่มีน้ำแข็งได้นี่ก็ท้าทายความรู้ทางประวัติศาสตร์กระแสหลักมาก ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นการตั้งคำถามถึงขีดความสามารถและความรู้ของคนสมัยโบราณเลยทีเดียว ว่าเขารู้เรื่องภูมิศาสตร์โลกได้มากขนาดนั้นจริงหรือ
สรุปแล้วการตามหาแอตแลนติสเนี่ย มันก็ยังคงเป็นปริศนาที่พาเราไปในทิศทางที่คาดไม่ถึงจริง ๆ นะครับ จากใต้ทะเลลึกไปสู่ทะเลทรายร้อนระอุ แล้วก็ไปถึงทวีปน้ำแข็งอันหนาวเหน็บ
ก็ยังไม่มีใครฟันธงได้จริง ๆ ค่ะว่ามันอยู่ที่ไหนหรือว่ามีอยู่จริงหรือเปล่า
แต่ความหวังก็ยังมีอยู่ใช่ไหมครับ
บางทีนะคะ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในปัจจุบัน ที่ทำให้น้ำแข็งในแอนตาร์กติกาละลายเร็วขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย ใครจะรู้วันหนึ่งมันอาจจะเปิดเผยซากปรักหักพังหรือหลักฐานอะไรบางอย่างออกมาก็ได้
อืม นั่นสินะครับ ไม่ว่าสุดท้ายแล้วแอตแลนติสจะมีอยู่หรือไม่ การค้นหาคำตอบเนี่ยมันก็ยังน่าตื่นเต้นอยู่ดี เพราะถ้าเจอนะ โอ้โห มันเปลี่ยนความเข้าใจประวัติศาสตร์เราไปเยอะเลย
ค่ะและนี่ก็อาจจะเป็นคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดกันดูนะคะว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าทฤษฎีใดทฤษฎีหนึ่งที่เราคุยกันวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายหรือทวีปน้ำแข็งเนี่ย มันเกิดเป็นเรื่องจริงขึ้นมา มันจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่ออาร